คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ คอลัมน์ที่ สองร้อยแปด ตอน ยิ่งกระวนกระวายก็ยิ่งตายเร็ว สวัสดีครับพี่น้องครับ จากพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ได้กล่าวว่า เพราะเหตุนี้ เราบอกท่านทั้งหลายว่า อย่ากระวนกระวายถึงชีวิตของตน ไม่ว่าจะเอาอะไรกินหรือจะเอาอะไรดื่ม และอย่ากระวนกระวายถึงร่างกายของตนว่าจะเอาอะไรนุ่งห่ม ชีวิตสำคัญยิ่งกว่าอาหารไม่ใช่หรือ และร่างกายสำคัญยิ่งกว่าเครื่องนุ่งห่มไม่ใช่หรือ จงดูนกทั้งหลายบนฟ้า พวกมันไม่ได้หว่าน ไม่ได้เกี่ยว ไม่ได้รวบรวมไว้ในยุ้งฉาง แต่พระบิดาของพวกท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ทรงเลี้ยงพวกมันไว้ ท่านไม่ประเสริฐกว่าพวกมันหรือ พี่น้องครับ คุณเคยกระวนกระวายหรือวิตกกังวลไปเปล่าๆโดยไม่เกิดประโยชน์อะไรบ้างหรือไม่ครับ เช่น กระวนกระวายว่าจะไปไม่ทันแต่ก็ไปทัน กระวนกระวายว่าจะทำไม่ทันแต่ก็ทำทัน กระวนกระวายว่าจะไม่มีแต่ก็มี กระวนกระวายว่าจะไม่พอแต่ก็พอ กระวนกระวายว่าจะไม่ไหว แต่ก็ไหว กระวนกระวายว่าจะแก้ปัญหาไม่ได้แต่ก็แก้ได้ หรือกระวนกระวายว่าจะไม่ผ่านแต่ก็ผ่าน พี่น้องครับ พระเยซูคริสต์ทรงสอนเราไม่ให้กระวนกระวายใจวิตกกังวลหรือกลุ้มใจจนเกินควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องว่าจะกินจะอยู่อย่างไรในแต่ละวันครับ พระเยซูคริสต์ตรัสถามว่ามีใครต่ออายุของตนเองให้ยืนยาวออกไปได้โดยความกระวนกระวายใจ ตรงกันข้าม ในทางการแพทย์ปัจจุบันได้ยืนยันว่าความเครียดเช่นความโกรธและความกระวนกระวายใจ จะสร้างความขุ่นมัวในจิตใจ และจะสร้างสารพิษขึ้นมาในร่างกายอันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งและทำให้ความเจ็บป่วยที่เรามีอยู่แล้วกลับหายช้าและยากยิ่งขึ้นไปอีกครับ ตัวอย่างความโกรธหรือความเครียดแค่สองนาที ทำให้ร่างกายต้องใช้เวลาถึงหกชั่วโมงในการกำจัดสารพิษที่เกิดขึ้น และถ้าเครียดหรือโกรธไปแปดนาทีต้องใช้เวลาถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงในการกำจัดสารพิษนั้นทิ้งไปครับ พระเยซูคริสต์ให้เราพิจารณาดูว่า ดอกไม้ในทุ่งนาซึ่งสวยงามยิ่งกว่าฉลองพระองค์อันบริสุทธิ์ด้วยศักดิ์ศรีของกษัตริย์ซาโลมอนที่ทรงแต่งนั้น เจริญเติบโตขึ้นมาอย่างไร ทั้งที่ หนึ่ง มันไม่ทำงาน สอง มันไม่ปั่นได้ และสาม มันอยู่แค่วันนี้และพรุ่งนี้ต้องทิ้งในเตาไฟ พระองค์ตรัสถามว่าทำไมเราจึงมีความเชื่อน้อย ทำไมเราไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะตกแต่งเรามากยิ่งกว่านั้น ทำไมเรากระวนกระวายว่าจะเอาอะไรกิน จะเอาอะไรดื่ม จะเอาอะไรนุ่งห่ม พระองค์ตรัสว่า คนไม่เชื่อพระเจ้าเขาแสวงหาสิ่งทั้งปวงเหล่านั้น แต่คนของพระเจ้าต้องการอะไรนั้นพระเจ้าพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบอยู่แล้ว พระองค์จึงย้ำว่าอย่าให้เรากระวนกระวายถึงวันพรุ่งนี้ เพราะแต่ละวันมีเรื่องกระวนกระวายของมันเองและมีความทุกข์อยู่พอแล้ว ดังที่ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สิบเจ็ดถึงสามสิบสองและสามสิบสี่ครับ พระเยซูคริสต์จึงตรัสบัญชาให้เราแสวงหาสิ่งที่สำคัญที่สุดต่อชีวิตของเราจริงๆนั่นก็คือ ให้เราแสวงหาพระเจ้าและการจัดเตรียมของพระองค์ก่อนสิ่งใดๆดังในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อที่สามสิบสามได้กล่าวว่า แต่พวกท่านจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงนี้ให้ พี่น้องครับ เพราะถ้าเรามีพระเจ้าสถิตกับเรา และเรามอบความกระวนกระวายใจหรือความวิตกกังวลทั้งหลายไว้กับพระองค์ผ่านการทูลอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณ พระองค์จะทำให้ชีวิตของเรากินอิ่มนอนหลับ ชอบธรรมบริสุทธิ์และมีสันติสุขครับ ดังที่ปรากฏในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่หกถึงเจ็ด ได้กล่าวว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทรงทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ พี่น้องครับ แล้วจิตใจและความคิดของเราก็จะผ่อนคลาย โล่ง โปร่ง อย่างผ่องใส ทำให้เราปลอดจากสารพิษใดๆจากภายในที่จะมาทำลายเรา มีสุขภาพดี มีอายุยืนนาน โดยไม่ต้องไปเสียเงินให้โรงพยาบาลครับ พี่น้องที่รักครับ คุณพร้อมจะแสวงหาพระเจ้า ละวางความกระวนกระวาย ความวิตก ความโกรธ และความกลัวในชีวิตของคุณลง และมอบถวายชีวิตของคุณ และคนในครอบครัวให้พระองค์ทรงนำ โดยพร้อมทำตามและรับใช้พระองค์ด้วยความเชื่อวางใจ ว่าพระองค์จะทรงรับผิดชอบเลี้ยงดูคุณทั้งฝ่ายกาย จิตและวิญญาณ จนกว่าชีวิตในโลกนี้ของคุณจะจบลงหรือไม่ ช่วยตอบทีครับ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ สวัสดีครับคำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์
ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ